ฮัลโหล สวัสดีครับอ่ะวันนี้ก็มีของมาให้ดูกันนะครับผม นี่เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในมันคืออะไร อ่ะก็ได้มาจากนี่เลยครับเพจนี้เลยครับผมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปแกะกันนะครับว่าข้างในมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับผม ก็เพิ่งจะได้ วันนี้นะครับผม มันคืออะไรนะ อ๋อ อ๋ออ่ะแกะออกมาแล้วนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นแผ่น ปิดตู้นะครับของ Zdtoys ของ Zdtoys นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเป็น Mark หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแกะ ตอนนี้เรามี Mark สองกับ Mark สามนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะตัว Mark สามก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแผ่น จะทำออกมาได้สวยคมแค่ไหนนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ มองไม่เห็นเลย ต้องลอก ออกอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเราไปแกะกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเค อย่างคม อ่ะ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าว ว้าว อ่ะตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับผม อ่ะ อันนี้เป็นของ Mark สามนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตู้มาใส่นะครับผมว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับผม อ่ะก็ นี่ครับ เส้นเป็นไงบ้างครับอ่ะลองดูกันนะครับผม Mark สามนี่ รายละเอียด แผ่นหนานะครับผม แผ่นค่อนข้างที่จะหนาใช้ได้นะครับไม่บางนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยนี่ครับ นี่ นี่ครับความหนาของ นี่ครับหนานะครับไม่อ่อนนะครับ แผ่น ไม่งอนะครับ หนาใช้ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่กับตู้ HALLofArmor ของ Zdtoys กันนะครับผมใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งถึงเจ็ดเลยนะครับอ่ะก็สั่งมาทั้งเจ็ดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ลองใส่ให้ดูนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูที่ตู้กันก่อนนะครับอ่าที่ตู้มันจะมีรอร่องอยู่ตรงนี้นะครับ มีร่องมาให้แต่ตรงนี้ไม่มีไฟนะน่าเสียดายตรงนี้ไม่มีไฟตรงร่องนี้น่าจะใส่เองนะครับเห็น เขา modify เป็นไฟสีฟ้านะครับไฟใส่ตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้นะครับไม่มีไฟ อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่กับ เจ้า แผ่นตัวนี้ก่อน ใส่เข้าไปที่ร่องเลยนะครับผม ข้างบนจะไม่มีร่องนะครับ ก็ดันเข้าไปแค่นี้พอครับนี่ แค่มิมๆขอบตรงนี้พอนะครับ ประมาณนี้นะครับผมขนาดยังไม่ได้เปิดไฟยังโอ้โห สวยใช้ได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับอ่ะลองดูกันนะครับผม พอใส่ แผ่นปิดเข้าไปแล้ว detail ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับตู้ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองเอา figure Mark สามไปยืนให้ดูนะครับผม แล้วก็ ค่อยๆอาออกนะถอดออกก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะเอา ตัว Mark สามไปยืนให้ดูนะครับ แล้วเราก็จะปิด อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วเปิดไฟ อิชุบ อืมเป็นยังไงกันบ้างครับ อ่ะลองดูนะครับผม โอ้โห สวย สวยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดู Mark สองกันบ้างนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง Mark สองดูนะครับผม Mark สองนี่ครับ ก็แบบนี้เลยเราก็จะ กรีด นี่ครับนี่ครับ อ่ะอันนี้ก็กรีดออกมาแล้ว Mark สองนะครับเขาก็จะแปะมาให้เหมือนกันนะครับผมเราต้องมาลอกออกนะครับ เราก็จะลอกออก สองข้างเลยนะครับลอกออกทั้งสองข้างนะครับ อ่าก็แกะออกมาแล้วนะครับผมก็ต้องลอกกระดาษนะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมมันก็จะออกมาเป็นแผ่นใสๆแบบนี้นะครับอ่าแผ่นของ Mark สองก็หนาเหมือนกันนะครับไม่อ่อนนะครับ หนาใช้ได้เลยนะครับไม่งอ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กับ ตู้ให้ดูนะครับผมว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็จะเหมือน Mark สามไหมนะครับผมมานี่ก็จะเป็น Mark สองนะครับ เราจะใส่เข้าไปแบบนี้ ก็จะใส่ได้พอดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เปิดไฟอ่าตอนนี้อ่ะตู้ก็เปล่าๆนะครับยังไม่มี ตัวมายืนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ไปดูที่มี ตัวยืนอยู่ข้างในนะครับ Mark สอง อ่ะนี่เลยครับ Iron Man Mark สอง แล้วเราก็จะ ปิด อ่ะประมาณนี้ครับ Mark สองใส่เข้าไปแล้วเราก็เปิดไฟปึ๊บนี่ เป็นไงบ้างครับ อ่ะพอใส่เข้าไปแล้ว โอ้โห สวยอะ ตู้ดูสวยขึ้นมาเชียวครับอ่ะเพื่อนๆลองดูกันนะครับผม ใครถูกใจก็จัดเลยครับ หนึ่งถึงเจ็ดครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่แพง คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับผม อ่าอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูงั้นก็รอติดตามชมนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ